เรื่องย่อละคร ดุจเล่ห์ดาวลวง ดาหวันขึ้นแท่นเป็นเบอร์ตองของร้าน ดาหวันต้องจำใจยอมทำงาน เพราะหนีออกจากที่นี่ไม่ได้ จนตำรวจบุกเข้ามาทลายซ่องแห่งนี้ ทำให้ดาหวันได้มีอิสรภาพ ส่วนดาวเหนือโตเป็นสาวแล้ว แต่ทั้งดาหวันกับดาวเหนือก็ติดต่อกันตลอด ดาวเหนือเป็นเด็กดี ขยัน ว่างๆก็ทำอาหารไปขาย มีชาวบ้านต่างถิ่นจะมาขอซื้อยาของหมอผาด เพราะเห็นว่าหมอผาดสามารถรักษาได้ ดาวเหนือบอกว่าโฆษณาเกินจริง อย่าไปหลงเชื่อ ชาวบ้านแถวนั้นได้ยิน เลยเอาเรื่องไปบอกจันเพ็ญ จันเพ็ญเลยมาด่าดาวเหนือและก็พังร้าน แถมหมอผาดดันมาประกาศอีกว่า ถ้าใครกินร้านดาวเหนือต้องมีอันเป็นไปอีก ดาวเหนือเสียใจมาก เพราะเธอต้องการหารายได้เอามาเป็นค่าเทอม ทุกอย่างพังทลายลง แสงล่ามาลากตัวดาวเหนือไปกราบขอโทษหมอผาดที่ดาวเหนือไปลบหลู่ ดาวเหนือไม่ยอมถูกแม่ตบหน้า ดาวเหนือเสียใจวิ่งร้องไห้หนีออกไปที่คลองหลังหมู่บ้าน แล้วก็ไปชนเข้ากับฤกษ์ ทั้งสองคนล้มลงกลิ้งทับกัน ฤกษ์ตกตะลึงกับความสวยน่ารักของดาวเหนือ พอได้คุยกันถึงรู้ว่าผู้หญิงที่มาชนคือน้องดาวเหนือ ดาวเหนือเองก็ดีใจมากที่เจอพี่ดาวโจรอีกครั้ง จึงโผล่เข้ากอดพี่ ด้านฤกษ์ก็ตกใจยืนแข็งทื่อไม่กล้ากอดน้อง ดาหวันหลังจากที่ไม่ได้ทำอาชีพขายบริการแล้ว เธอก็พยายามทำงานหาเงิน แต่ไม่มีที่ไหนจ้าง จนป้าเจ้าของหอสงสาร เลยให้ดาหวันเป็นแม่บ้านของหอ และเธอก็รับจ้างรีดผ้า เก็บของเก่าขายด้วย อยู่มาวันหนึ่ง ดาหวันจะถูกรถชน โชคดีที่พิทักษ์เข้ามาช่วยเอาไว้ แต่พิทักษ์กลับล้มหัวฟาดพื้น ต้องผ่าตัดด่วน ดาหวันไม่มีปัญญาจ่าย แต่สุดท้ายดาหวันก็ตัดสินใจช่วย เพราะเธอทำให้เขาเป็นแบบนี้ต้องรับผิดชอบ ส่วนแสงล่าก็ไม่พอใจที่ดาหวันเข้ามายุ่งพาพ่อเธอไปหาหมอ เลยเอายาไปทิ้ง กลางดึกตาคงแน่นอก เลยไปหาหมอผาดที่บ้านเพื่อจะขอยากิน แต่ดันไปเห็นภาพหมอผาดกับจันเพ็ญเมียผู้ใหญ่สุชาตินอนด้วยกัน ตาคงตกใจรีบเอาข่าวไปบอกชาวบ้านว่าหมอผาดเป็นชู้กับเมียผู้ใหญ่ หมอผาดกับจันเพ็ญขออโหสิกรรม ดาหวันกับฤกษ์มาร่วมงานศพ แต่ถูกแสงล่าไล่ ทางโรงพยาบาลโทรมาแจ้งเรื่องเงินค่าผ่าตัด ดาหวันกลุ้มใจมาก ไม่รู้จะหาเงินจากที่ไหน ถึงเวลาที่ดาหวันต้องกลับกรุงเทพ เลยบอกดาวเหนือว่าถ้าจบม หก แล้วน้าจะมารับไปเรียนต่อที่กรุงเทพ ดาวเหนือดีใจมาก นายนารู้ข่าวเรื่องดาหวันที่กลุ้มใจเรื่องเงินค่ารักษาพิทักษ์ เลยให้ยืมเงินไปห้าหมื่นบาท เอาไปจ่ายก่อน พาพิทักษ์ออกมาอยู่ที่หอเดียวกัน พิทักษ์ซึ้งน้ำใจทุกคนที่ช่วยเหลือ ดาหวันคิดหาทางหาเงินไปจ่ายส่วนที่ติดค้างกับโรงพยาบาล ไม่งั้นจะถูกฟ้อง ขอขอบคุณสำหรับการรับชม โปรดติดตามตอนต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ